อืม
หลอกกูมาทำอะไรเนี่ย
โคตรอร่อยเลย
มอนมอนมอน
มอนมอนยังอยู่มอน
ไม่น่ากินอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย
อุ้ย เฮ้ย
ตกใจหมดเลย
หน้าคุ้น
แหมทำเหมือนไม่รู้จัก
ๆทำไมมาเจอกันที่ร้านอะไรเนี่ย
เออร้านติ่มซงติ่มซำน่ากินปะ
พอดีน้ำย่อยมันแบบเรียกร้องให้มาแถวๆเนี้ย
แหมพอชวนมาถ่าย Walk with me ปุ๊บมาทันทีไม่มีปฏิเสธว่าไปร้านไหนแค่นั้นแหละขอแค่บอก
มันต้องมีผมมีอาหารการกินที่ไหนต้องมีผมที่นั่น
แล้วกลัวกลัว
เอา
เอาหันมาทางนี้หน่อย
พวกคุณมีพวกคุณมีหน้าที่ถ่ายอย่างเดียวครับ
เป็นตากล้องอย่างเดียวเลยกู
ตากล้องคุณถ่ายไปก่อนถ้าถ้าอันไหนของคุณเดี๋ยวผมกินแล้วกินแทน
ใช่เอออย่างนั้นแหละโอเคเข้าไปในร้านดีกว่าค่ะทุกคนไปค่ะ
โอ้ย
เออหิวเฮ้ย
อุ้ย เจอคนหน้าคุ้นอีกแล้ว
เจอคนหน้าคุ้น
ทำไมวันนี้เจอแต่คนรู้จัก
บังเอิญมากเลยครับ
พี่เพลงพี่เพลงพี่เคสวัสดีค่ะ
ชื่อ
ครับพี่
สวัสดีครับ
อันนี้ทุกคนเจ้าของร้านติ่มซงติ่มซำที่ปูเป้จะพาทุกคนมากินนะคะวันนี้ไม่ใช่มาไม่ใช่พาทุกคนมากินนะมากินให้ทุกคนดูก่อน
ใช่เราจะถ่ายทอดเอง
อันนี้เป็นร้านเกี่ยวกับอะไรพี่พี่เพลงชื่อตรงๆเลย
ชื่อตรงๆเลยขายก๋วยเตี๋ยวมั้งร้านติ่มซำ
ขายไก่ย่างนะครับผม
อะไรวะ
ก็จะมีติ่มซำอาหารจานเดียวแล้วก็แบบอาหารจานเดียวนี่คือ กะเพราผัดซีอิ๊วอะไรอย่างงี้ก็มีแต่ที่สำคัญเลยนะใครมาต้องสั่งเกือบทุกโต๊ะเลยฟองเต้าหู้เกี๊ยวเสฉวน
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกหมดเดี๋ยวไปบอกที่โต๊ะ
อ๋อโอเค
หนูไม่ใช่
แต่ว่าไม่ได้จะแต่ว่าไม่มีให้เป้ลงนะ
ทำไม
ไม่มีให้กินนะ
ไม่ได้อุตส่าห์มาหาเนี่ย
ต้องมีดิ
ไม่ใช่อะไรนะทุกคนคือมองไปที่ตู้ของละลานตามากแล้วก็คือมีหลายเมนูมากหนูแบบไม่ไหวแล้วหนูอยากไปที่โต๊ะเลยเพราะหนูหิวข้าวมากอยากจะบอกว่าหนูไม่ได้กินข้าวมานะตั้งแต่เช้า
ดีใจด้วย
จริงๆเพราะว่าจะมากิน
ไม่เป็นไร
คุณจะมากินร้านพี่เพลง
เตรียมไว้ให้แปดสิบหน้า
แปดสิบหน้า
พอไหมอ่ะแปดสิบอ่ะ
เฮ้ยไม่มันมีอาหารจานเดียวอีกเพื่อน
มันก็มีแปดสิบหน้านะ
เรามีแปดสิบกระเพาะ
ลองดูดิ
แบ่งแยกกันเลยเป็นเป็นแปดสิบกระเพาะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปที่โต๊ะกันค่ะ
ไปค่ะ
หนึ่งสองสาม
ถ้าไม่ได้เล่นหนังเจ้ามาก่อนทำไม่ได้นะรู้ยัง
ครับ
ไหนอะอาหารบ้าง
อ้าวซิงเสกมาดิ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่อาหารก่อนนี่นี่นี่แล้วขนาดแล้ว
อาหารว่าง
อาหารมีกลิ่นนี้
หงายเลยหงายเลยอ่ะอาหารยังไม่มาอีก
ว้าว เอาหน่อยเอาหน่อย
เลื่อนผ่านเลยทุกคน อย่าเชื่อว่ามันอร่อย
เฮ้ยว่า
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ได้
มันอร่อยจริงๆ
อร่อย
อยากจะบอกว่าเคยมากินครั้งหนึ่งเป็นชิมอันนี้บอกเลยนะ ไม่ได้อวยพี่ตัวเองนะ กุ้งเป็นกุ้ง หมูเป็นตอนน่ะ
อืม
ตอน
ยื้อเป็นตอนหนา
เดี๋ยวก่อนหมูนี่ปลาร้าปะเนี่ย
ตอนหนา
เป็นตอน
หมูเป็นชิ้นคือจะอยากจะบอกว่าวัตถุดิบของเขาอะเน้นๆชิ้นชิ้นๆเลย
ครับ
และที่สำคัญที่หนูรู้มานะที่ปูเป้รู้มาคือเขาปั้นสด
จ้ะ อ่า
ทำสด เป็นแบบว่าจานต่อจานเสิร์ฟต่อเสิร์ฟ
ไปรู้มาตอนไหนเนี่ย
ไปถามพี่หลังร้าน
เที่ยวอะ
อ่ะโอเค
ลองลองลองอันนี้
โอเค อ่ะอยากให้ลองชิมอันนี้
โอ้
แบ่งครึ่งกันได้เลยสองคน
มันใหญ่มากเลยอะพี่จัดใหญ่ก่อนเลยเหรอ
ถ้ามันอร่อยมันจะแบ่งครึ่งพอเหรอพี่เขต
ลองดูก่อนนี่จิ้มอันนี้นะลูก
นี่อันนี้
จิ้มอันนี้
อ่ะได้เลยจ้ะ
คนละครึ่งคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
โครงการ
ช่วงนี้ช่วงนี้เข้าโครงการ
โครงการเข้าโครงการคนละครึ่งก่อน
ตึง
นี่
อืม
เป็นไง
อร่อย
น้ำจิ้ม
เอาจริง
น้ำจิ้มก็
เอาดี
น้ำอะไรนะ
น้ำจิ้มโคตรเด็ดเลย
น้ำอะไรนะ
น้ำจิ้ม
ๆเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหโคตรอร่อยอันนี้
เฮ้ยแล้วก็อันนี้อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มเหมือนกันแต่ว่าตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยจะรสชาติคนละคนละไม่ต่างไม่เหมือนกัน
คน น่าจะชอบ ถ้าคนชอบ
อืม
อันนี้มันจะเป็นอาจารย์แห้ง
อันนี้จะมีความเปรี้ยว
ใช่
หอม หอมพริก
กลิ่นแบบบาร์บีคิว
คิวหน่อย
แต่อันนี้
อันนี้นี่คือ
ลองดูอาจารย์แห้ง
จริงๆตัวเนี้ยทานคู่กันกับติ่มซำเป็นซอสติ่มซำ
ชอบเด็กๆน่า
เด็กๆ
เชื่อป่าวว่าซอสทุกอย่างอ่ะทำเองหมดเลยนะแม้กระทั่งน้ำราดซีฟู้ด
ทำทุกอย่างเลยเหรอ
ทำทุกอย่าง
ใช่
แล้วอันนี้อันนี้คือที่ให้มันอันนี้คือกินได้ด้วยใช่ไหม
กินได้กินได้เหมือนกัน
ตอนแรกมองว่าเยอะนะ พอกินเข้าไปปุ๊บ
หมด
ดูน้อยไปเลยอ่ะ
เนาะ
เพราะมันอร่อย
อร่อย
พออร่อยปุ๊บดูน้อยทันทีเลย
คือเขาเขาจัดจานทุกอย่างสวยมากเลยนะ เอาจริงๆขายก็ขายอย่างนี้เลยนะทุกคน
ทานเผ็ดไหม
ได้หมดเลย
อ่ะลองตัวนี้
เกี๊ยวเสฉวน
เสฉวน ตัวเนี้ยจะเป็นเกี๊ยวกุ้งเหมือนกัน อยากให้ลองกัดเข้าไปว่ามันจะเป็นกุ้งแบบเน้นๆ แต่ว่าทานคู่กันกับตัวพริกเผาหม่าล่านี้
มีน้ำจิ้มด้วย
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะกินอ่ะ ผักดองก่อน
ลองก่อน
ล้างปาก
ล้างปากล้างปากเคลียร์
ล้างปากล้างปาก
เอามีชุดก็ต้อง
หืม feel โอมากาเสะ
เออ ใช่แบบเสิร์ฟขิงดองเสิร์ฟขิงดอง
แล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกี๊ยวเสฉวนนะคะ เป็นเกี๊ยวกุ้งมาจากประเทศจีนนะคะ
นี่คือนี่คืนเชฟป่ะ
นี่นี่คือรายการอาหาร
เฮ้ย
ยอดเลยอ่ะ
เอ้าแล้วเมื่อกี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
เอ้า นี่นั่งอยู่นี่นั่งคุยเล่นกันเลย มอน
หลอกคุณมาทำอะไรเนี่ย
มาครับ
ไปค่ะชน
อืม
อืม
เป็นไง กุ้งเน้นๆไหม
หมาล่าไม่ใช่หมาล่า
อยากกินเลยอ่ะ
อืมเดี๋ยวต้องสั่ง
แพ้กุ้ง
แพ้กุ้ง
อย่างแรกเลยนะ หอม
ฮะ
เฮ้ยมอนมอน
มอนมอนยังอยู่มอนยังอยู่กับพี่ใช่ไหมมอนยังไม่ไปไหนใช่ไหมมอน
กุ้งร้านนี้
มัน
มอนกลับมาก่อน
นี่กลับมาแล้ว
ผมบอกได้เลยว่า เมนูที่มีกุ้งร้านนี้ทุกเมนูโคตรอร่อยเลย
และอันใหม่เพิ่งมาไม่นานนี้ อันนี้สำหรับพวกเราเลย
คืออะไรครับพี่อันนี้
จะเป็นทรัฟเฟิลส่วนอันเนี้ยจะเป็นซุปหมู
ใช่เจาะแล้วดูดน้ำเลยครับ ลองเจาะดู
อ๋อมี
อุ้ย
ใช่แล้วดูดน้ำของของเป้จะเป็นทัฟเฟิลนะ
เป้เป็นทรัฟเฟิล
จุยซี่มาก ขอชิมน้ำหน่อยนะคะ อืม
หอมปะ
อุ้ยหอมมาก
มัน
ไง ฮะ
เป็นไงวะเพื่อน
ฮะ
รสชาติซาลาเปา
เจาะซะตรงกลาง
ไม่ใช่
ม่อนสามารถทำให้ร้านติ่มซำพี่เป็นร้านลาบได้ม่อนเก่งมากครับผมปรบมือฮะ หยอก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 
มีข้าวเหนียวไหม
ทางของน้องมาถึงร้านบอกว่าพี่ผมขอเสื่อได้ไหมทำไมอ๋อผมจะนั่งทานข้างล่างพื้นนี่ไง
มัน
น้องผม
โต๊ะมันเล็กไป
feel
โต๊ะเล็กไป
มัน feel ญี่ปุ่นไงทานข้างล่างอ่ะใช่ไหม
บอกเต้าหู้บอกว่าแคบหมูหรือเปล่า
แคบหมู
ไปไม่ถูก จริงๆอ่ะเพลงเพิ่มลายเมนูขึ้นมาใหม่มันไม่ได้มีแค่ ไม่ได้มีแค่อาหารที่เป็นติ่มซำหรือว่าไม่ได้มีแค่แบบสไตล์ กระเพาะปลาหรืออาหารจีนๆอะไรแบบนี้เพราะว่าตอนนี้มีแบบข้าวต้มกุ้ย
ใช่เดี๋ยวไปหยิบมาให้
ข้าวต้มกุ้ยปุ๊กปิ๊กใครที่แบบว่าอยากมาทานคนเดียวคือปกติอะชอบไปกินข้าวต้มกุ้ยใช่ปะแล้วเราอะชอบเลือกหลายๆอย่างแล้วเราก็กินไม่หมด อันนี้เป็นแบบคนเดียวก็สามารถมาเลือกทานได้
น่ารักจัง
ข้าวต้มกุ้ย
ฮะ
เป็นกุ้ยอีกแล้ว
เป็นกุ้ยนักเลงเหรอ
ข้าวต้มกุ้ย
นักเลงเลย
ขอชิมก่อนได้ไหม
แหมถูกใจจริงไอตัวนี้มันถูกใจจริง
ถ้ามีข้าวเหนียวจึ๊บเนี่ยพอดี
เขามันต้องกินกับข้าวต้ม
เนี่ยดูมันทำหนำเลียบพี่เป็นลาบแล้วอ่ะเขาผัดหนำเลียบพี่ผัด
ต้มกุ้ย
มารู้ว่ามาถูกวันมากมาถูกในวันที่เมนูออกเยอะแล้ว จังหวะนี้มาแล้วเมนูใหม่ด้วย
คือไข่กระทะอันเนี้ยคือเพนก็เอามาจากแบบนึกถึงบ้านขอนแก่นเนาะ
ก็
จะมีไข่กระทะ ต้มเส้นก๋วยจั๊บอะไรเงี้ยมีอีกเยอะ
เดี๋ยวให้
อุ้ยว่าไม่ได้อร่อยนะทุกคน
อ่ะนั่งทานกันเลย
เอออ่ะงั้นนั่งทานกันเลยนะพี่
เดี๋ยวเหรอ
ฮะโซโล่เลย
เดี๋ยวหนู
ฮะ
เดี๋ยวหนูเชิญพี่ออกไปก่อนนะคะหนูจะได้กินแบบว่าสบายใจ
ตกใจคิดว่าเรียกให้พี่อยู่อ๋อ
ม่อนม่อน
เชิญ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้กลับมาขออนุญาตทานก่อน
เจ้าของร้านไปแล้วจัดดีรออะไร
เออจัดดีรออะไรทุกคนคือเมนูมีเยอะมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นติ่มซำแต่ว่าเดี๋ยวปูเป้จะแบบ ชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟติ่มซำให้ดูก่อน
มาติ่มซำ
นี่ทีเด็ด
ทีเด็ด
ทีเด็ด
นี่คุณคุณใจตรงกันกับผมเลยเนี่ย
อืม
เกี๊ยวกุ้งนี่แหละ
อันนี้คือแบบว่าเอ้ยแต่ว่าเมนูเขามีเพิ่มมากขึ้นแล้วเราจะมาตัดสินว่าอันนี้คือที่สุดไม่ได้
อ๋อเราต้องชิมให้ให้หมดก่อน
ครบก่อน
แล้วมาฟันว่าไหนเราชอบที่สุด
ใช่
อ่ามา
จัดไปเพื่อน
ก็ยังฟันอันเดิมอยู่ก็ยังชิมอันแรก
กินก่อน อันนี้เป็นแบบว่าเราเราต้องตัดกำลังโดยเอ้ยตัดตัดรสชาติโดยการแบบกินอันนี้เข้าไปก่อนเลยเราจะได้ไม่ต้องแบบว่าลำเอียงเฮ้ยกดตะเกียบไม่ลงเลยกุ้งแน่นเลยขนาดนั้น
เกี๊ยวกุ้งนะใครมาแล้วไม่ได้กินก็คือ
จีบกุ้ง
จีบจีบ เจ้าของร้านยังอยู่ ไม่สะกิดเลยอ่ะ
จีบสะกิดไม่ทัน
จีบ
จีบกุ้ง
จีบกุ้งนะครับใครไม่มาแล้วไม่ได้กิน
ใครมาแล้วไม่ได้กิน
ใครมาแล้วไม่ได้กินถือว่าพลาด
อ่ะจีบไปชนไป
อืม
กุ้งเด้งกุ้งเด้งกุ้งเด้งยุบยุบในปาก
งอเป็นกุ้งเลยอ่ะเฮ้ย ผมว่ามันมีอย่างหนึ่งที่เริ่มเหลื่อมๆอันนี้แล้ว
ยังยังยัง
ยังยังยัง
ใจเย็นปลากระพงนึ่งมะนาว
อันนี้ก็เมนูใหม่ปะที่เราไม่ได้กินงวดงวดที่แล้ว
ใช่แต่บอกว่าปลาเขานะ เนื้อขาวจั๊ว นี่ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะนะคะ
เจี๊ยะได้เลย
ชิมก่อนเลยเจี๊ยะก่อนนะ หืม เป็นไง
อืมปลากระพงไม่ต้องปรุงเลยเพราะเขาปรุงมาให้แล้ว
หอม
แบบเนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบคลุกในนี้เลยแล้วกินโคตรอร่อยเลยอันนี้เมนู
เมนูนี้เห็นในตู้ เหมือนคล้ายๆว่าข้าวอบแบบว่าข้าวอบจักรพรรดิปะจะมีเป็นแบบว่ารวมธัญพืชมีไข่เค็มคล้ายๆบะจ่างแต่ว่ารสชาติเนี่ยไม่รู้นะ
อันนี้ไข่เค็มเหรอ
มีไข่เค็มไข่แดงเค็มแล้วก็มีเห็ดหอมมีหมูมีกุ้งอ่ะคุณลอง
สายอินฟูเงี้ยนะกินทีละคำนะไม่อิ่มอ่ะ
อุ้ยทุกควันขึ้นนี่ จัดไปนะทุกคน
นี่เลย
หืม
เป็นไง กินดีมีกะปินิดหน่อย
ไม่มีกะปิมั้ง
ไม่เหรอ อืม รสชาติ อร่อยเลยอ่ะ มันเหมือน
อร่อยหอมไหม
อธิบายไม่ถูกอยากให้ไปกินเองอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้หอมอันนี้หอม แต่พอก่อน เราไปเมนูต่อไป
ฮะพอแล้วเหรอ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะกระดูกหมูอ่อน
เฮ้ย
ไม่รู้คืออะไรแต่ว่า คิดให้แล้ว
ซี่โครงหมูซี่โครงหมูครับอันนี้ซี่ซี่โครงหมูนึ่งเนื้อร่วน อันนี้ตั้งให้เฉยๆไม่รู้ชื่ออะไรประมาณนี้อุ้ยอันนี้แบบ
เด้ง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  อืมอุ้ย
feel คล้ายอันนั้นเหมือนกัน
เอาดีๆนะ แต่จะให้ขนมจีบกุ้งเป็นที่หนึ่งอย่างเดียวไม่ได้แล้วแหละ
ผมว่าเมนวันนี้มีแซงแน่นอน
มีแซงไป
อืม
เป็นไง
ทีเด็ดเยอะเหมือนกันเนี่ยเมนูใหม่อ่ะ
หมึกนึ่งมะนาวจ้านี่คนละตัวไม่มากับเพื่อนก็ไม่ต้องแย่งกัน
โอเค
ถ้ามากับเพื่อนมากกว่านี้ก็
ก็สั่งสองไง
เออ
สั่งสอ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 งอันเนี้ย
ไปไปเราเอาตัวเล็กกว่าก็ได้อะเจ้าตัวใหญ่ไป
ทำไมดูใหญ่ๆ เล็กจริงนะนี่ ไหนไหนขอวัดอ่ะทุกทุกคนดูครับ <laughs> ไหนเล็กกว่ากันโอเคห้าสี่สามไป
เออ
ไงเอา
หือ
คือนี่คือ
เหมือนหมึกมะนาวยัดไส้
ก็ใช่เนี่ยหมึกมะนาวยัดไส้
ระเบิดอยู่ในปาก
จริงเหรอ
เออ
คุณไม่ตักน้ำเข้าไปนี่
เป็นไง
อืม อร่อยครบรส ซีฟู้ดเต็มเต็ม
แซ่บ
แซ่บอ่ะเออแซ่บแซ่บ
รอบที่แล้วคุณชอบสีขาว
ใช่
รอบนี้ฉันให้คุณกินสีด
ดำไม่โดนแดดแต่ดำ <laughs> ซาลาเปาฮะเก๋า อ่า
ำจน
หยดเต็มมือเลย อืม
ฮะเก๋าร้านเขาก็เด็ดเหมือนกันนะ
เฮ้ยมองหน้าไหมวะ เจ้าปะ เก่าไหมกินข้าวเก่า
ไอ้ก็ไข่ว่าไม่มีใครผ่าน ของเขาอร่อยทุกอย่างโดยเฉพาะอะไรรู้ปะ เรารู้มาว่าเขาพิถีพิถันซาลาเปาเนี่ยปั้นแป้งเองนะครับ ปั้น ปั้นแป้งเอง
ปั้นเองกับมือ
ทำไส้เองทำทุกอย่างเองหมดเลยกับมือ
มือมือแม่ครัว ไม่ใช่มือเพลงใช่ไหม
มือมือแม่ครัวไม่ใช่มือเจ้าของร้านเออแล้วก็ไส้เอยอะไรเอยทุกอย่างเตรียมเองกวนเองน้ำจิ้มน้ำซอสเขาทำเองหมดเลยเหลือจะเชื่อ
ไปถามตอนไหนเนี่ยมาด้วยกัน
เขาบอกแล้ว
ไปบุกเขาบอกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราชิมออเดอร์ก่อนซาลาเปา
ซาลาเปา
อยากจะรู้เหมือนกันว่าแป้งของเขาเนี่ยจะต่างจากแบบแป้งซาลาเปาที่อื่นไหม ซาลาเปาไส้ไข่เค็มลาวานี่ อันนี้ที่เด็ด ที่เด็ด โอ้โหควันนี่ทุกคนดู ว้าว ทำไมมันน่ากินขนาดนี้
ลาวาโคตรเยอะมาแต่ไปลวกมือบอกเลย
เอาดิช่วยดิ
โทษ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  อุ้ยระวังระวังลาวาไหล
โอ้ เนี่ยเนี่ยเอาเอาไปก่อนอ่ะ นี่นี่เดี๋ยวเราเติมให้เติมไส้ให้เดี๋ยวเราเติมไส้ให้
เออเออเออฟูจิฟูจิ
ว้าว
ดูดิ
น่ากินมาก
เร็วเร็วเร็วเราไม่ไหวแล้วมันไหลลงมือแล้ว
สองสามไป
คำเดียวรู้เรื่อง
อร่อย
อร่อยครับ
ทุกคนต้องบอกเลยว่าตอนนี้อิ่มมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ชอบอันไหนที่สุดเป้
ชอบไหนสุดชอบไหนสุด
ให้ให้เขาบอกก่อนเลยเดี๋ยวเขาเรียนแบบผม
โอ้โห
มึงคิดไม่ออกมากกว่า
คือของหนูเนี่ยมีหลายเมนู
ครับ
แต่ว่าหลักๆเลยที่มันเด่นขึ้นมาในปากเลยนะคะ ก็จะเป็นเกี๊ยวกุ้ง
เกี๊ยวกุ้ง
เสฉวนใช่ไหม
ใช่
อันเนี้ยคืออร่อยมากกลิ่นของน้ำจิ้ม แล้วก็กลิ่นของเกี๊ยวเนี่ยมันคือหอมมากหนูชอบ กินเข้าไปแล้วคือ ยังกินเมนูอื่นอยู่อะกลิ่นเนี้ยก็ยังอยู่ในปาก อันนี้ก็คือที่ชอบให้ให้ที่สุดนะ แต่ว่า
ที่สุด
ยังยังที่ชอบในติ่มซำมากอยู่เลยเนี่ยก็คือเกี๊ยวกุ้งเอ้ยจีบกุ้ง
จีบกุ้งจีบ
ก็ยังเป็นจีบกุ้งอยู่
คุณจะพูดผิดสิ
อย่าเป็นเหมือนมึง
ไม่ใช่ไม่ไม่มีผิด
ของว่าของว่าเมนูไหน
ของผมเลยนะอุ้ยแปลกมากเลยครั้งนี้คือแซงอ่ะแซงจีบกุ้งผมไปได้ ก็คือ ไอ้นั้น
เขาชื่ออะไร แคบหมูเหรอ
แคบหมู
คืออะไร
ฟองเต้าหู้ไส้กุ้งฟองเต้าหู้ไส้
นี่นี่ยังเหลือ
เมนูแคบหมูแน่
ยังเหลืออยู่หนึ่งชิ้นนี่
โอ้โห
มันชื่อว่าอะไร
อ่า
ไส้กุ้ง
โอ้
เต้าหู้ใส่กุ้ง
ขนาดกูบอกมึงใกล้ๆขนาดนี้มึงยังพูด
อะไรหู้นะ
ฟองเต้าหู้ไส้กุ้ง
ครับที่หนึ่งในใจผมก็คือนะครับ ฟองเต้าหู้ในกุ้ง
ไส้กุ้ง
เป็นอย่างเดียวพูดไม่เป็น
ฟองเต้าหู้ใส่กุ้ง
ใส่ไส้กุ้ง
ไส้กุ้ง
ไส้กุ้งนะครับ
อ่า
โคตรอร่อย บอกเลยว่าตอนตอนถือมาแรกอู้พี่ให้ชิมอันใหญ่ก่อนเลยเหรอมันจะอิ่มนะพี่ พอกินไปโอ้โหพี่ไม่งไม่พออะ
เออ
แบบอร่อยจริงอันนี้ให้ที่หนึ่งเลยครับ ที่สองก็ยังตามมาเหมือนเดิม
ครับผม
น้องรักจีบกุ้ง
จีบกุ้ง
จีบกุ้งก็ยังติดติดๆเหมือนเดิมครับ
แต่แต่อยากจะบอกเลยนะว่าจริง ๆ แล้วอร่อยทุกเมนู
ครับ
อ่ะอีกอันหนึงที่ที่แบบว่าสุดยอดมากเลยคือซาลาเปาไส้ลาวา
เออ
หูอันนั้นคือแบบว่าบีออกมาคือแบบไหลเยิ้ม
เลย
อันเนี้ย love ชอบในบรรดาซาซาลาเปาเนี่ยจริงๆแล้วไส้ของเขาเด็ดทุกลูก
ครับ
โดยเฉพาะไส้เผือกไส้ครีม ไส้ชาเขียว
ชาเขียว
แล้วก็ในบรรดาแกงหมูหมูสับหมูแดงก็อร่อยเหมือนกัน
อ่า
ซาลาเปานี่ผมชอบทุกอันเลยนะ
ในอนาคตเราจะมีไส้อะไรนะ เราคุยกันเมื่อวาน
มีไส้ลาบหมูซาลาเปาลาบหมู
ซาลาเปา
อ่า
เฮ้ย
ซาลาเปาซอยจุ
เออ
อ่ะเมนู recommend ที่ต้องสั่งมาแล้วต้องสั่งคืออะไรคะ
ถ้าจะเป็นติ่มซำนะ เวลาลูกค้าเดินเข้ามาเพจจะแนะนำให้ทานฮะเก๋า ขนมจีบกุ้งแล้วก็ปลากระพง
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปลากระพงนึ่งซีอิ๊วนึ่งมะนาวหรือว่าผงกะหรี่รับประกันเลยว่าปลากระพงของเราเนี่ยขาวๆแล้วชิ้นใหญ่ๆ สดสดๆอร่อยมาก
ครับ
แล้วตัวขนมจีบกุ้งเนี่ยมันจะเป็นกุ้งแบบกุ้งเน้นๆ
ใช่ใช่
ฮะเก๋ากุ้งก็คือแบบเป็นกุ้งแบบเต็มคำเลย
กุ้งเลย
ส่วนอาหารจานเดียวนะคะ ก็คือฟองเต้าหู้ทอดไส้กุ้ง ตัวเนี้ยก็เป็นของทานเล่นเนาะแล้วก็จะมีเกี๊ยวเสฉวนที่จะแนะนำลูกค้า ส่วนใครที่แบบว่าอยากจะมาทานอาหารจานเดียวเราก็แบบรีบไป ใครทำงานอยู่แถวนี้อะไรเงี้ยผัดซีอิ๊วนะคะ ต้องลองทาน
อืม
หอมหอมๆติดกลิ่นกระทะรับประกันว่าอร่อยมาก
อ่าอ่ะแล้วถ้าใครที่มามีโปรโมชั่นให้ไหมพี่เพลง
เฮ้ยเพจ
มีนะฮะมี
มี มีแบบหนูขอแบบ special เด็ดๆ แบบเฉพาะช่องหนูเท่านั้นอ่ะ
เอาจริงไหมเราอ่ะยังไม่ได้แบบมี special หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เลยสักครั้งเลยนะ แต่อันเนี้ยน้องอ่ะมาถ่ายให้เราถึงที่นี่
อ่า
ครับ
แล้วเพลงก็อยู่กับน้องมาตั้งนานทุกคนมาถ่ายให้
มาแล้วแบบแต่อ้อนแต่อ อนยังแบบเดินไม่เป็นอ่ะ
จนตอนนี้อ่ะ
คานแล้ว ไม่เดินคาน
อ่ะก็คือเดือนธันวาเนี้ยวันเกิดเราสองคน
ครับ
ยี่สิบสี่ วันเกิดเป้ สิบเก้า วันเกิดเพลง
อืม
ลูกค้าหรือว่าใครที่แบบว่ารักปูเป้นะคะ แล้วมายื่นช่องให้เพลงดูอยู่ที่ร้านเนาะไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok ไอ จี Facebook ไม่ว่าจะช่องทางไหนที่ปูเป้ลงนะคะ มายื่นให้เราดูได้เลย ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาเราลดให้
สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เออสิบเปอร์เซ็นต์
รีบนะคะทุกคนเพราะว่าปูเป้จะลงคลิปวันที่เก้าธันวา
อ่ะขอบคุณมากเป้
แล้วเหลือเหลือ
จะรอ repost ปูเป้ลงคลิปวันที่เก้าธันวา
ร้านติ่มซงติ่มซำถ้าคนดูอยากมาเนี่ยมาที่ไหนพี่เพลง
มาที่ไหนพี่เก
มาที่ไหนครับร้านร้านเรานะครับอยู่ตรงหลังบีไฮนะครับผมเนาะอยู่ตรงข้ามวัดผาสุกนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงถึงสามทุ่มนะครับ
และจะบอกว่าที่ร้านของเรานะคะ อีกครั้งหนึ่งหลาย ๆ คนจะชอบคิดว่าชื่อร้านติ่มซงติ่มซำมีแค่ติ่มซำหรือเปล่า เราไม่ได้มีแค่ติ่มซำนะคะ เรามีอาหารอีกหลากหลายเลย และจะบอกว่าราคาติ่มซำของเรานะคะ เริ่มต้นที่เข่งละ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ
ครับ
และข้าวต้มกุยนะคะ เริ่มต้นที่ราคา แปด บาท อ่าใช่ คือจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนได้มาลองทานอะไรหลาย ๆ อย่างเราเลยไม่ได้ทำเป็น portion ใหญ่ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาลองทาน ยังไงก็แวะมาทานที่ร้านเราสักครั้งหนึ่งอาจจะได้กลับมาเป็นครั้งที่สอง
ได้
เออมาทุกคนมานะปูเป้ confirm ว่าอร่อยจริงๆม่อน confirm ไหม
confirm ว่าอร่อยจริง ๆ ครับ
ว่าตามรอยแล้วว่า
อิ่ม
อยากกินอีกรอบ
หนังท้องตึง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดินวนนู้นแล้วก็มาเอาอีก สิบเปอร์เซ็นต์
โอเค เอาอย่างนั้นเลยเหรอ โอเคยังไงทุกคนฝากด้วยนะคะ
ครับผม
Walk with me นะคะ อี พี นี้พาทุกคนมาดูของอร่อยนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า ต้องมากินที่ร้านนะคะ ส่วน อี พี หน้าปูเป้จะพาทุกคนไปไหนเดี๋ยวไปดูกันนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับ